เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทำเนียบรัฐบาล ภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนถึงวาระการประชุมครม.ก่อนเปิดเผยถึงอาการป่วยที่เข้ารับการรักษามือข้างขวาอักเสบติดเชื้อที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ว่าอาการป่วยของตนไม่เป็นอุปสรรคในการลงพื้นที่ในต่างจังหวัด ยังคงมีการใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์อยู่ อย่างการประชุมครม.ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรในการลงพื้นที่ คณะทำงานก็คงจะมีการปรับให้มีความเหมาะสม เมื่อถามว่าอาการป่วยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้จะกระทบต่อการลงพื้นที่โดยเฉพาะเรื่องของการหาเสียงหรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าถ้าระมัดระวังตัวเองก็ไม่เป็นอะไร เพราะแพทย์เองก็บอกว่าไม่เป็นอะไร เพียงแต่ต้องระมัดระวัง อย่าตรากตรำและอย่าใช้มือมากนัก ขอให้มีการพักแขนเอาไว้บ้าง ซึ่งขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง แผนการลงพื้นที่คิดว่าไม่กระทบอะไร การเมืองก็คือการเมือง ราชการก็คืองานราชการ ผมก็ทำทั้งงานราชการและงานการเมือง ซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก เมื่อถามว่าสามารถจับปากกาได้แล้วหรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าก็เซ็นได้แล้ว ก็ได้มีการซ้อมเซ็นมา เพราะเมื่อวานยังล็อกอยู่ ก็ได้มีการซ้อมเซ็นวันนี้ก็เซ็นสวยกว่าเดิม เมื่อถามถึงความคืบหน้าในวันยุบสภา พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าความคืบหน้าก็คือความคืบหน้า การยุบสภาก็ใกล้เข้ามาทุกที นี่แหละคือความคืบหน้าแล้ว ส่วนจะเป็นวันไหนยังไงไม่รู้ เมื่อถามว่าก่อนหน้านี้นายกระบุว่าจะมีการพูดคุยกับบรรดาหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาล และแกนนำได้มีการพูดคุยกันแล้วหรือยัง พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าได้พูดคุยกันแล้ว ไม่ได้มีปัญหาอะไร ท่านก็บอกว่าแล้วแต่